สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็มีแนวทางของปู่สามสำนักดังมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ เทิงทางช่องเจ๊พัดพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเด้อค่ะเด้อ ช่องบ่าวเสแชนแนลกับเจ๊พัดก็ขอฝากในเด้อค่ะ อีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่องบ่าวเสแชนแนลกับช่องเจ๊พัดพารวยเนาะค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เผื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆ ไปนะคะ ที่นี่เฮาก็จะมาอัปเดตในสามสำนักปู่ดังเนาะค่ะ ปู่38 ปู่40 กับปู่72เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วปู่38เนาะค่ะ สำหรับเลขปู่38เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง งวดที่แล้วก็หลุดเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง งวดที่แล้วปู่หลุดเนาะค่ะ ปู่38เลขบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่างวดก่อนนั้นเพิ่นก็เข้าตรงๆเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เจ๊พัดก็เลยได้เลือก ได้หยิบได้จับมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขจังใดมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ แต่สำหรับเจ๊พัดก็ยังมองว่าปู่38เพิ่นก็ยังก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเลขหลักปู่38งวดที่แล้วที่เจ๊พัดได้ไปวัดปู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นทายมาเลขมันจะมีอยู่ งวดที่แล้วมันจะมี 0 มี 1เนาะค่ะ มี 0 มี 1 มี 5 มี 6 แล้วก็มี 8เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมันก็เข้า 08บนเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เลขหลักสำหรับหลักบนปู่ห้าโตหกโตแล้วแต่งวดเนาะค่ะ งวดที่แล้วกับงวดนี้ก็จะมีแค่ห้าโตเนาะค่ะ มันก็ออกที่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1นะคะ เลขท้ายก็ 08เนาะค่ะ ซึ่งเลขปู่ก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าปู่จับให้เฮาบ่ ปู่จับบ่ถืกโตซื่อๆเนาะค่ะ แต่สำหรับเลขหลักนี่มีเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วงวดนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เลขหลักปู่เนาะค่ะ ก็จะมี 0 มี 1 มี 3 มี 5 มี 6เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องไปจับเบิ่งเนาะค่ะ บางทีปู่อาจจะบ่ได้จับให้เฮา แต่ว่าปู่ว่าเลขหลักห้าตัวนี้จังได๋ก็มาในรางวัลที่ 1นะคะ ฉลากกินแบ่งรางวัลที่ 1นี่ต้องมีละสองตัว อันนี้คือสำหรับปู่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ๊พัดก็เลือกหยิบจับมาให้ก็คือเจ๊พัดเอาสรุปของปู่เลยเนาะค่ะ ว่าปู่ชอบตัวใด ปู่ตัดมาแล้ว ปู่มักตัวใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับปู่38เนาะค่ะ งวดนี้ปู่ก็ให้บนมาเลยเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง บนเนาะค่ะ 53 กับ 57เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขบนเนาะค่ะเนาะ 53 กับ 57เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่มักเนาะค่ะ ถามว่าปู่ชอบตัวใด ปู่ชอบ 457เนาะค่ะ 457 สามตัวเนาะค่ะ นี่คือสิปู่ชอบเด้อค่ะ สำหรับนี่แนวทางเลขบนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วบัดนี้ก็จะเลขล่าง ส่วนเลขล่างก็จะมี 37เนาะค่ะ 39เนาะค่ะ กับ 78เนาะค่ะ เลขนี้คือเลขล่างของปู่เนาะค่ะ ปู่กะ ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ที่39เนาะค่ะเน้นคือ39เนาะค่ะสำหรับเลขปู่เนาะค่ะแล้วก็เลขบนก็จะ57เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขออภัยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเจพัดเปิดประตู อันนี้เนาะค่ะเพราะว่าไฟมันดับเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เลยต้องมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยเด้อค่ะนี่แหละค่ะเป็นแนวทางของปู่38ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมันหลายสำนักหลาย หลายตัวเลขเนาะค่ะไก่พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อเลือกหาเอาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องซื้อทั้งหมดก็คือจะบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็เป็นแนวทางมาฝากเนาะค่ะ อีกปู่ อีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้30ตรงๆเลยได้ค่ะล่างพร้อมคือปู่72เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องปู่72เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะสำหรับปู่72งวดวันที่17เดือนกุมภาพันธ์2565นะคะปู่72เพิ่นเด่นล่างเด้อค่ะเด่นล่างแล้วก็กันบนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเจพัดก็ได้เขียนให้อยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เด่นล่างนะคะเด่นล่างกันบน28 29 58 59เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง38 39ปู่ก็จะเน้นให้ที่38กับ59เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องปู่ส่วนปู่นี่เพิ่น จะลักษณะเพิ่นจะมั่นใจไปที่ทาง59เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สำหรับปู่72เด่นล่างกันบนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ แล้วก็เป็นชุดเงินล้านเนาะค่ะเป็นเลขอันนี้คือชุดเงินล้านนะคะพ่อแม่พี่น้องแล้วบัดนี้ปู่ก็จะตัดมาให้อีกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องบนเนาะค่ะ279 29เนาะค่ะ39เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือชุดบนเนาะค่ะ279 29 39เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้สำหรับปู่72เนาะค่ะเลขบนแล้วก็เลขล่างเด้อค่ะ เลขล่างก็จะมี59กับ58กับ29เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลขก็ จะเหมือนกันเนาะค่ะเป็นเลขชุดเงินล้านที่เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สำหรับแนวทางของปู่72เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเจพัดเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ นี่แหละคือแนวทางของปู่72เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้30เนาะค่ะล่างเลยได้ค่ะงวดที่แล้ว อันนี้เฮากับไปอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะสำนักปู่40ที่บ่เคยหลุดเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับปู่40นี่ ที่เจพัดได้ไป ถ่ายที่ไปอัปเดตมาให้ตั้งแต่ต่องวดเลยเนาะค่ะแล้วก็อันนี้คือปู่เพิ่นก็สรุปวงกลมมาให้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บ่รู้ว่าปู่จะ มื้อใกล้มื้อปู่อาจจะเน้นลงอีกกว่านี้ก็ได้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่นี่เจ๊พัดก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ สำหรับเลขปู่40 งวดประจำวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 แนวทางปู่เด้อค่ะ แนวทางปู่40 เนาะค่ะเนาะ บนปู่ก็จะให้มาที่ 84 85 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง 84 85 86 นะคะ แล้วก็ 87 89 ปู่เน้นคักเนาะค่ะ งวดนี้ปู่ว่าบนล่าง ปู่ว่าเลขมันมาชนที่ตัวเดียวกัน 789 789 มันมาชนกันเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปู่เน้นหลัก 10 เลยค่ะ หลัก 10 คือหลัก 10 8 เลยค่ะ ปู่เน้นคักเนาะค่ะนะ หลัก 10 8 ปู่มั่นใจ ค่อนข้างจะมั่นใจคักเนาะค่ะ สำหรับเลขปู่40 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าชื่นชอบตัวใดกับพ่อแม่พี่น้องก็จัดเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นแนวทางเด้อค่ะ สำหรับเลขล่างปู่เนาะค่ะ ปู่ก็จะให้ที่ 07 08 09 เนาะค่ะ แล้วก็ 84 85 86 เนาะค่ะ ปู่ก็จะได้เน้นวงกลมให้ที่ 84 กับ 85 เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปู่ก็ได้วงกลมให้ที่ 84 แล้วก็ 85 เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเลขปู่เพิ่นก็เลขชุดเต็มเจ๊พัดก็ได้ลงไปแล้วเนาะค่ะ เลขสูตรชุดเต็มเพิ่น พ่อแม่พี่น้องก็เอามาเลือกเบิ่งเนาะค่ะ ว่าบางทีมันอาจจะอยู่ในชุดเต็มของเพิ่น เลขล่างก็บ่เคยหลุดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางของปู่40 เด้อค่ะเด้อ นี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขแนวทางปู่40 มื้อนี้เจ๊พัดก็มีสามสำนักดังมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ก็จะมีเสียงรบกวนแน่เนาะค่ะ เปิดประตูเว้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไฟมันดับก็เลยต้องเปิดประตู บ้านเจ๊พัดไฟดับดีๆ เด้อค่ะ แถวบ้านเจ๊พัด จักเป็นอีหยัง ดับ ดับดุ บัดนี้นี่เด้อค่ะ เป็นแนวทางปู่40 สุดท้ายแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เจ๊พัดฝากกดติดตาม ช่องเจ๊พัดพารวย แล้วก็ช่องบ่าวเสแชนแนลเด้อค่ะ ช่องบ่าวเสแชนแนลกับช่องเจ๊พัดพารวย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ